สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคมทำอย่างไรไม่ให้ขาดสิทธิ์ม39 รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
จริงๆการสิ้นสภาพมาตรา 39 เนี่ยตามกฎหมายกำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ย5อย่างด้วยกัน เงื่อนไขที่จะสิ้นสภาพก็คือ 1 ตาย 2 ลาออกนะคะ 3 ก็คือในเรื่องของกลับเข้าเป็นผู้กันตนตามมาตรา 33 อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ 4 ก็คือว่าขาดส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกัน
ครับ
นะคะ กับข้อสุดท้ายก็คือว่า นับจากเดือนปัจจุบันเดือนที่ยังมีสถานะผู้กันตนนะคะ ย้อนไป 12 เดือน ถ้าเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือนก็ถูกตัดสิ้นสภาพเหมือนกันนะคะ
ครับ
ซึ่ง 2 กรณีหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกัน หรือกรณีที่พอนับย้อนไป 12 เดือนละเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือนเป็นต้นนะคะทำให้
อืม ครับ
ขาดสิทธิ์ในเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนค่ะ
อืมครับสรุปก็คือว่าต้องห้ามขาดส่งเงินสมทบ3เดือนติดต่อกันหรือว่าใน12เดือนเนี่ยต้องส่งเงินย้อนกลับไปดูอะต้องมี9เดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่งั้นก็คือขาดสิทธิ์
ขาดสิทธิ์ค่ะ
อืมครับผม
ซึ่งไอ้ไม่มี 9 ใน 12 เนี่ยนะคะ บางทีผู้ประกันตนเนี่ยอาจจะ ไม่รู้จะเช็คยังไง
ครับ
นะคะ อาจจะหลงลืมไปได้ หลงลืมไป คือเป็นไปได้ที่จะลืมจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอย้ำนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
เรื่องของการเงินสมทบเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของเงื่อนไขที่จะได้สิทธิ์ต่างๆ กับเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้มีสถานะการเป็นผู้ประกันตน ภาคสมัครใจตามมาตรา 39 ต่อไปหรือไม่นะคะค่ะ
ครับ แล้วสำนักงานประกันสังคมมีวิธีไหมครับว่าจะทำยังไงให้ผู้ประกันตนเนี่ยเขาไม่ลืมที่มีไหม
คือจริงๆมันก็มีหลายวิธีนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย อายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าลืมที่จะต้องไปจ่ายเองไปจ่ายจริงๆช่องทางการจ่ายก็มีเยอะนะคะ จ่ายผ่านเคาน์เตอร์บริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีโลตัสนะคะ หรือจะไปที่เคาน์เตอร์ของธนาคารก็ได้
ครับ
แต่เคาน์เตอร์ธนาคารเนี่ยมันจะมี 2 ธนาคารที่รับนะคะ ก็คือกรุงไทยกับกรุงศรีที่รับของมาตรา 39 นะคะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดอันดับแรกเลยคือถ้ามีบัญชีธนาคารแล้วนะคะ
อืมอืม
ให้แจ้งความจำนงขอหักบัญชีธนาคารได้เลยนะคะการหักบัญชีธนาคารก็ทำง่ายมากเลย เข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ เลือกไปที่เมนูดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มหักบัญชีธนาคารออกมานะคะ
ครับ
กรอกแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ได้เลย ยกเว้นธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
นะคะ กรณีที่จะหักบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ ต้องเอาแบบฟอร์มนี้ไปให้ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเซ็นก่อนนะคะให้เซ็นก่อนแล้วค่อยส่งกลับมาที่สำนักงานประกันสังคม
ครับ
แต่ถ้าเป็น บัญชีธนาคารอื่นไม่ต้องนะคะมีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารเดียวที่จะต้องไปติดต่อที่ธนาคารก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเรานะคะ
อืม ครับ
กับอีกอันนึงที่ง่ายที่สุดอยากจะรู้ว่า ตอนนี้เราขาดส่งมากน้อยแค่ไหนโทร1506เลยค่ะ
อืม
นะคะ1506ก็สามารถเช็คได้หรือจะโทรสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือเขตพื้นที่ทุกแห่งก็ได้นะคะโทรสอบถามได้เลยก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบให้ว่าเอ๊ะเงินสมทบมาตรา39ลืมส่งเดือนไหนบ้างนะคะแต่อย่าลืมว่าเดือนที่ลืมส่ง
ครับ
ก็จะต้องมีเงิน
เงินเพิ่มอ๋อเงินเพิ่ม
เพิ่ม นะคะต้องมีเงินเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เห็นว่าเขามีการลดเงินสมทบให้ด้วยใช่ไหมครับมาตรา39พี่
ใช่ค่ะ ทางครม.เห็นชอบแล้วเราก็เสนอร่างเป็นกฎกระทรวงเข้าไปนะคะเริ่มมีผลบังคับใช้เดือนนี้แล้วนะคะในการลดอัตราเงินสมทบของมาตรา39จากเดิมที่ทุกท่านต้องจ่ายอยู่432บาท
อืม ครับ
นะคะตอนนี้เนี่ยจะเหลือจ่ายอยู่แค่91บาทเท่านั้นแต่เป็นระยะเวลา3เดือนนะคะก็คือเดือน
อืม ครับ
พฤษภามิถุนาและกรกฎานะคะที่จะจ่าย ในอัตรา91บาททีนี้ พอเรื่องของลดอัตราเงินสมทบมันก็จะมีประเด็นอีกในเรื่องของการหักบัญชีธนาคาร
ยังไงครับ
นะคะ ต้องเรียนว่าตามกฎหมายแล้วนะคะตามกฎหมายเราบอกว่าเงินสมทบของงวดเดือนเมษายนสามารถส่งได้จนถึงวันที่15พฤษภาคม
อืม
เงินสมทบของงวดเดือนพฤษภาคมสามารถนำส่งได้จนถึงวันที่15มิถุนายนนะคะนั้นเวลาเราหักบัญชีธนาคารเนี่ยเราจะใช้หลักการนี้ก็คือไม่ใช่เดือนปัจจุบัน
อืม ครับ
เงินสมทบงวดเดือนปัจจุบันอย่างนี้นะคะของมาตรา39ที่จะจ่ายเงินสมทบเดือนเมษา จะไปหักอีกทีหนึ่งวันที่15พฤษภา
อืม ครับ
แต่ถ้าวันที่15พฤษภาตรงกับวันหยุดนะคะก็จะไปหักเป็นวันทำการแรกซึ่งของเดือนพฤษภาเนี้ยวันทำการแรกหลังจากวันที่15ก็คือวันที่17 พฤษภาเพราะ15เป็นวันอาทิตย์16เป็นวันหยุดชดเชย
17 ครับ อืม
ถูกไหมคะเราเปิดทำการมาวันที่17เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่หักบัญชีธนาคารวันที่10ผ่านบัญชีธนาคารนะคะเงินสมทบของงวดเดือนเมษาจะถูกหักในวันที่17พฤษภาคม
ครับ
แต่จำนวนที่หักยังไม่ใช่91บาทนะคะ
เพราะเป็นของเดือนเมษาเนาะ
เพราะเป็นของเดือนเมษาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอา statement ไป up book ที่ธนาคารปั๊บเนี่ยก็จะถูกหักว่าวันที่17พฤษภาโดนหักเงินไป432บาท
อืม
นั่นคือเงินสมทบของงวดเดือนเมษา
ไม่ใช่พฤษภา
ไม่ใช่พฤษภา
หลายคนอาจจะเฮ้ยทำไมเมษาแล้วยังหักอยู่ที่432บาท
นะคะไม่ใช่นะคะก็เป็นของเดือนเมษาทีนี้พอสมมติว่า ของเดือน พฤษภาล่ะ
อืม
มันจะไปถูกหักเอาวันที่15มิถุนายนนะคะ
ครับ
เอาแล้วถ้าเกิดว่าเงินในบัญชีไม่พอจ่ายล่ะ สมมติเผอิญเดือนนั้นไม่รู้เกิดนึกยังไงถอนมาพอดีเลยแม่432 บาทไม่มีพอจ่ายหรือเดือนถัดไปที่เราต้องจ่าย91 บาทไม่มีพอจ่ายทำยังไง
อืม
นะคะให้รีบไปจ่ายที่ เซเว่นก็ได้นะคะเซเว่นหรืออะไรก็ได้อย่าให้เลยวันที่29ของเดือน
ครับ
นะคะแล้วก็บอกเขาว่าต้องบอกเซเว่นด้วยนะถ้าไม่บอกเซเว่นเนี่ยก็จะมีประเด็นอีกบอกว่าขอชำระเงินสมทบของเดือนเมษา
อืม อ่า
เพราะถ้าไม่บอกเซเว่นก็จะเก็บเป็นเงินสมทบของงวดเดือนปัจจุบันไป
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหักบัญชีธนาคารแล้วเกิดบัญชีไม่พอในวันที่15ให้รีบไปติดต่อเซเว่นติดต่อบิ๊กซีติดต่อโลตัสติดต่อเคาน์เตอร์ธนาคารเพื่อขอนำส่งเงินสมทบ ผ่านช่องทางอื่นก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็เอาเงินเติมเข้าบัญชีให้เรียบร้อยเดือนถัดไปก็จะหักตามปกติ
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเงินในบัญชีไม่พอแล้วไม่มีการหักนะคะแล้วไม่ได้เช็คบัญชีหลายคนที่สิ้นสภาพ3เดือนติดต่อกันเนี่ยจากบัญชีธนาคารเยอะเลยค่ะคือลืมเอาเงินเข้าบัญชี
อืม
นะคะพอเงินเข้าไม่เข้าบัญชีปั๊บเนี่ย3เดือนติดต่อกันไม่มีเงินสมทบส่งก็
ครับ
สิ้นสภาพเป็นมาตรา39นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ซึ่งหลายท่านเวลาสมัครมาตรา39ปุ๊บเนี่ยนะคะถ้าเขาจะใช้วิธีการหักบัญชีน้องก็จะบอกว่าเดือนนี้ยังไม่ต้องจ่ายนะเดี๋ยวบัญชีถ้าเขามาสมัครก่อนวันที่15ของเดือนถัดไปอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
น้องก็จะบอกว่าเดี๋ยวเงินจะไปหักของเดือนนี้เดือนเมษาจะไปหักเอาวันที่15พฤษภา
อืม
นะคะแต่ถ้าตรงกับวันหยุดก็เป็นวันทำการถัดไปค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่ะไหนๆก็ถามเรื่องมีการลดเงินสมทบแล้วจะมีคำถามให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามในรายการนะครับได้ร่วมสนุกกันวันนี้มีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับขอถามคำถามไว้ก่อนเนาะก่อนที่จะจบรายการใช่ครับ
ของรางวัลนี้ป่ะคะ ใช่ไหมคะน่ารักนะคะ
เรามี หมอนนะครับสวยๆจากสำนักงานประกันสังคม
หมอนพิงหมอนอิง หมอนผ้าห่ม
หมอนผ้าห่มครับผม
หมอนผ้าห่มนะคะ
ถามคำถามว่านะครับ ผู้ประกันตนมาตรา39ในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมปี65จะต้องจ่ายเงินสมทบในอัตราเท่าใดนะครับเดิมเนี่ยจ่าย432บาทแต่ว่าตอนนี้มีการลดเงินสมทบนะครับถามว่าผู้ประกันตนมาตรา39นะครับเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม65ต้องจ่ายเงินสมทบในอัตราเท่าใดท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วนะครับเชื่อว่าติดตามเมื่อสักครู่ตอบได้แน่นอนนะครับ
เอ๊ะหรือพี่จะพูดเร็วไปเขาจะฟังทันไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจนะ <laughs>
ไม่น่าเร็วนะพี่ย้ำหลายรอบนะอ๋อพี่ย้ำหลายรอบเลยนะว่าลดอัตราเงินสมทบเท่าไหร่
จะมีใบ้ใช่ไหม ท่านที่จะร่วมสนุกก็โทรกันมาได้ที่ 0809806423 นะครับ 0809806423 20 ท่านแรกที่ตอบคำถามถูกต้องรับหมอนสวยๆไปเลยครับจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ
หมอนนะคะรางวัลนะคะรางวัลของเราวันนี้ค่ะ
ครับกลับมาต่อกันที่คำถามที่หลายคนมีข้อสงสัยพี่เขาบอกว่าในกรณีที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วมาตรา39เนี่ยและอยากจะกลับมาเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงครับเป็นไปได้ไหม
มีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
ยังไงครับ
นะคะกรณีที่เป็นไปได้เนี่ยคือ1เวลาเราแจ้งการสิ้นสภาพผู้ประกันตนไปนะคะเราก็จะแจ้งบอกว่า
อืม
ให้ท่านเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้
ครับ
นะคะให้ยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน30วันนับจากวันที่ได้หนังสือ
อืม
นะคะ เมื่อยื่นอุทธรณ์แล้วเนี่ยเราอาจจะพิจารณามันอาจจะมีบางเคสนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าหนังสือแจ้งสิ้นสภาพของเราจะไปเนี่ยคือเราต้องรออย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นะคะว่าเงินสมทบของเดือนเมษา ผู้กันตนสามารถจ่ายได้ถึงวันที่15พฤษภาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะประมวลว่าเงินสมทบเดือนเมษาเข้าหรือไม่เนี่ยเราก็ต้องไปรอประมวลผลเอาตอนปลายเดือนใช่ไหมคะตอนปลายเดือนแต่ผู้กันตนอาจจะนึกออกพอดีหนังสือเรายังไม่ไป
อืมครับ อ่า
อาจจะเป็นเดือนนั้นน่ะเป็นเดือนที่3ที่ขาดส่งไปละเขาอาจจะขาดส่งมาตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์มีนาเมษา3เดือนละไม่ได้ส่ง
อืม
นะคะแต่ทีเนี้ยพอดีเขามานึกได้ว่าเอ้ยของเมษายังไม่ได้ส่งเลยเขาจะไปส่งเขาก็ไปที่เซเว่น ก่อนวันที่29อย่างเงี้ยแต่ว่าเราประมวลผลก่อนละเราประมวลผลพอวันที่15ปั๊บเราประมวลผลใช่ไหมคะหนังสือก็แจ้งสิ้นสภาพไปละ
ครับ อืม
อย่างนี้เนี่ยเขาสามารถเอาไอ้พวกใบเสร็จที่เขาไปจ่ายที่เซเว่นน่ะของเดือนเมษาหรืออะไรเนี่ยมาแสดงให้เราดูได้ประกอบคำอุทธรณ์อันเนี้ย
อืม
ในหลายเคสก็คือ สามารถคืนสภาพมาตรา39ได้แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
สิ้นสภาพไปนานแล้วนะคะแล้วก็จะอุทธรณ์เนี้ยโอกาสที่จะ ผลอุทธรณ์จะให้คืนสภาพเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
นะคะคือถ้าคุณมีหลักฐานอะไรชัดเจนว่าคุณมีการจ่ายจริงไม่ได้ค้างเงินสมทบ3เดือนติดต่อกันหรือใน12ใน12เดือนย้อนหลังเนี่ยมียังไงครบ9เดือนแน่นอนเลยไม่รู้ระบบเราอาจจะไปผิดพลาดตรงไหนเอาหลักฐานมาแสดงประกอบคำอุทธรณ์ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีหลักฐานพวกนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะคะ
อ่า ไม่ได้
จะทำได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือต้องออกเป็นพรบคืนสภาพซึ่งเราเคยออกมาแล้ว2ครั้ง
ยังไงพี่ อืม ครับ
นะคะแล้วการออกพรบไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ค่อนข้างยากมากกว่าพรบจะออกเนี่ยใช้เวลาเป็นปี
อืม
นะคะแล้วก็ จากที่ผ่านมาเนี่ยพอเราออกพรบแล้วเนี่ยถามว่าคนมาคืนสภาพกันตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหม
เยอะไหมครับที่กลับเข้ามา
ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะคะแต่ก็มีหลายคนก็ได้คืนสภาพนะคะแต่ตอนนี้แนวโน้มของการออกพรบคืนสภาพคิดว่ายังไม่มี
อืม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 
นะคะไม่มีกับอีกวิธีหนึ่งที่จะกลับมาเป็นผู้กันตนได้คือจะต้องกลับเข้าไปเป็นผู้กันตนตามมาตรา 33นะคะกลับไปเป็นมาตรา33แล้วถ้าไม่ผ่านทดลองงาน
ครับ
นะคะขอเน้นย้ำอีกนิดนึง
หมายถึงไงพี่เอ๊ะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่หลุดสิทธิ์ไปแล้วจากมาตรา39แต่ว่าอยากจะกลับเข้ามามีอีกวิธีหนึ่งก็คือ
39 หลุดสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมคะ จะกลับ 39เลยไม่ได้
อ่า
กลับ39ตรงๆเลยไม่ได้ถ้าไม่มีพรบคืนสภาพ
ครับ
นะคะหรือไม่มีมติหรือผลของการอุทธรณ์ว่าให้คืนสภาพได้
อืม
นะคะก็จะต้องเข้า ไปเป็นมาตรา33อีกครั้งหนึ่งก่อน
คือไปทำงานในบริษัทว่างั้นเถอะ
ไปทำงานในบริษัทเป็นลูกจ้างเนี่ยก่อน
นานไหมครับนานไหมเป็นต้องเป็นนานแค่ไหน
นะคะ ก็แล้วแต่เขาอาจจะทำอีกหลายๆปีเลยก็ได้ถ้าเกิดนายจ้างแบบโอเคทำได้นานทำต่อไปเรื่อยๆอีกสัก 2-3 ปีเกิดเหตุยังไงก็ไม่รู้ผู้กันตนตัดสินใจลาออกจากมาตรา33อีกครั้งนึงก็สามารถสมัคร39ได้แต่ต้องภายใน6เดือน
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้าไปสักประมาณสักเดือน2เดือน3เดือนเงี้ยแล้วออกมา
นะคะ ก็สมัครได้ค่ะ ขอให้ไปเป็นมาตรา33ก่อนเพราะนั้นพอเป็นมาตรา33เนี่ยเราก็จะมีเงื่อนไขละอย่างที่พี่เรียนว่าการที่จะสมัครมาตรา39คือ1จะต้องสิ้นสภาพการเป็นผู้กันตนตามมาตรา 33อันนี้เขาได้1เงื่อนไขละเพราะเขากลับไปเป็นมาตรา33อาจจะ2เดือน3เดือนไม่ผ่านทดลองงานใช่ไหมไม่ผ่านทดลองงานเราก็ยังหางานใหม่ทำไม่ได้อ่ะก็มาสมัครเป็นมาตรา39อีกครั้งหนึ่งได้ไม่มีปัญหา
อืม ครับ อ่า
นะคะอันที่2เขาเคยเป็นมาตรา39มาแล้วก็แสดงว่าเงินสมทบที่เขาเคยนำส่งมาครบ12เดือนแน่นอน
อืม
แล้วมามีของใหม่อีก2เดือนหรือ3เดือนหรือ4เดือนแล้วแต่คนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะกลับมาเป็นมาตรา39ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้พอดีประเด็นเนี้ยการเข้าเป็นมาตรา33ที่มีประเด็นนะคะ
อ่า อืม
ก็อาจจะต้องถ้าท่าน HR ของบริษัทต่างๆฟังอยู่พี่จะฝากไว้ด้วยนิดนึงนะคะการที่ผู้กันตนมาตรา39นะคะอาจจะ ยังไม่สิ้นสภาพนะคะถ้าสิ้นสภาพแล้วไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าคุณรับลูกจ้างที่เป็นมาตรา39ที่ยังคงสภาพเป็นมาตรา39ทำงานอยู่
อืม
นะคะยังเข้าไปทำงานปั๊บเนี่ยแล้วก็ไปแจ้งวันเข้างานแจ้งสปส6สปส 1-03 แจ้งเข้างานว่าเป็นวันที่2ของเดือน
ครับ
เนื่องจากวันที่1มันเป็นวันอาทิตย์
อ่ะ
ถูกไหมเขาก็จะเริ่มจ้างเป็นวันที่
อืม
2นะคะ จริงๆกฎหมายเราบอกว่าเมื่อเขาเป็นมาตรา33ปุ๊บเขาก็สิ้นสภาพเป็นมาตรา39
จบไปแล้วนะคะกับคลิปสัมภาษณ์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันสำหรับผู้ประกันตนม39นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ